สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่หนึ่งอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องลูกข้าวหนึ่งและ108แชร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เราจะพาเพื่อนๆมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้พูดถึง ดอกพวงคราม ช่อม่วงพวงครามนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้อัพไปประมาณเดือนธันวาคมนะคะ 63 นะ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ มีเพื่อนๆติดต่อมา สอบถามมาซื้ออะไรเยอะแยะเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาเพิ่มเติมถึงช่องทางที่ว่าถ้ามีเพื่อนท่านใดที่สนใจอยากจะ ซื้อจากเราเนี่ยได้เลยนะคะในช่วงนี้เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นช่วงที่เขาออกแบบเต็มต้นเลยนะคะ เต็มเถาเลยนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเขาก็จะมีดอกแบบเต็มต้นเต็มที่แบบนี้เนี่ย4 เดือนครั้ง ดังนั้นปีหนึ่งก็จะ3 รอบนะคะ นอกจากนั้นในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะออกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่เต็มต้นขนาดนี้จะเป็นประปรายนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะนะช่อม่วงพวงครามค่ะ ไปชมกันเลยนะคะอันนี้ก็คือนะคะช่อม่วงพวงครามเขาจะเป็นไม้เถาไม้เลื้อยน่ะนะคะนะแบบนี้นะคะ อันนี้คือตอนที่เขายังหนุ่มสาวนะหนุ่มสาวนะคะ เป็นพวงแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะ อันนี้พอเขาเริ่มมีอายุหน่อยนะคะ สีของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวแบบนี้นะคะ พอเขาแก่แล้วนะคะ เขาเริ่มแก่แล้วมันจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็หล่นลงมานะคะ หล่นลงมากลายเป็นเมล็ดนี่นะคะ ซึ่งตัวเมล็ดของเขาเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะสามารถที่จะเอาไปเพาะเป็นลำต้นออกมาขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ซึ่งแบบปลูกง่ายมาก ที่บ้านของเราก็จะส่วนใหญ่จะได้จากการเพาะเมล็ดนะ อย่างตัวนี้นะ คือเขาร่วงลงมาแล้วเขาก็เกิดเองเลยนะคะ อัตโนมัติเลยนะ เห็นไหมคะ เกิดง่ายนะ ก็เริ่มละ เริ่มหาที่เลื้อยละนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็อยู่ให้เชยชมเป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนโดยเฉลี่ย นี่ก็เกิดเอง นะคะ เกิดเองเนี่ยพวงครามนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ สนใจที่โอ้โหสวยจังเลย อยากนำไปปลูกที่บ้านก็ได้เลยนะคะ เรามีเมล็ดแบบนี้ เมล็ดละ 1 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะนี้นะคะ เอาไปเพาะ เกิดง่าย แต่การเพาะเมล็ดพืชอะไรก็แล้วแต่มันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่ว่าจะเกิดไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เราไม่ได้การันตีว่าจะเกิดทุกเมล็ดนะคะ เพื่อนๆจะต้องไป เตรียมดินนะคะ เรื่องของน้ำเรื่องของแร่ธาตุอาหารอะไรต่างๆ ในการเพาะด้วยนะ ถ้าไม่อยากเพาะเองนะ ก็มีแบบนี้เราเพาะให้ โดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 10 เซนนะ อันนี้คือวัดจากเหนือไอ้หน้าดินขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยนะขายราคาย่อมเยามากๆเลย เพียงแค่ 50 บาท ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ หรือว่าเพื่อนๆบอกว่าโอ้อันนี้มันอาจจะเล็กไปไม่มั่นใจนะว่ามันจะ เพาะมันจะปลูกติดไหมนะคะ เราก็จะมีขนาดที่สูงขึ้นมา โดยเฉลี่ยค่ะ โอ้โห อันนี้เนี่ย 20 เซนเลยนะคะ เฉลี่ยไปนะคะ ถั่วๆไปนะคะ ต้นสูงแบบนี้ต้นละ 100 นะคะนะส่วนค่าส่งก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณค่าส่งประมาณ 100 ขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขามี ขนาดที่สูงนะคะ
มี Shopee ด้วยนะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือโทรมาที่เบอร์ Line ID ก็ 0815844169 เหมือนกัน
Facebook
Facebook 108 แชร์ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ทั้งหมดนะคะ ไว้ในคลิปของเราในคลิปนี้นะคะ นี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เนี่ยจะปลูกทีหลังต้นใหญ่นะคะ จะเป็นอีกต้นหนึ่งจะเห็นว่าเป็นช่วงที่เขาออกดอกได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะก็จะมีความสวยงามนะ คะวันนี้ก็นำความสวยงามนะคะของช่อม่วงพวงครามมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ กับสาระดีๆจากพี่หนึ่งทางช่องลูกข้าวหนึ่งและ108แชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ทาง